สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะพามาดูบัวแดงนะครับ สวยๆงามมากๆเลยเนาะเขากำลังบีบานนะครับ แล้วก็จะพาชมวิวนะครับ บัวแดง แล้วก็พาชมวิวนะครับ ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวนะครับ ผมก็โรงเรียนก็จะปิดเลยเนาะนี่บัวแดง เอาไว้ดูสวยๆ ตอนมาให้อาหารปลาก็จะนั่งตรงนั้นนะครับ นี่นี่เป็นสวนต้องระวังนั่งตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับโต๊ะนั่งตรงนั้นนะนั่งแล้วก็หย่อนเท้าลงมานะครับ แล้วก็ให้อาหารปลาแบบชิลๆสบายๆเนาะอันนี้นะครับเลี้ยงปลาปลาปากหรือว่าปลาปากหรือว่าปลาตะเพียนนะครับสองพันกว่าตัวนะครับกวดเยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็ข้าวนะครับเกี่ยวสุกแล้วเนาะมองไปก็จะเห็นเรืองแอแหลมเลยนะครับเออจะเป็นวิวงามๆนี่นะคะเราจะพามาดู เราจะดูมุมสูงนะครับ มุมสูง มุมสูง ก็จะเห็นได้ว่าแบบวิวข้าวนะคะ เพราะว่าชาวบ้านนะครับในในในบ้านส่วนใหญ่นะครับ ก็จะทำอาชีพปลูกข้าวเป็นหลักเนาะก็เลยแบบมีปลูกข้าวเยอะนิดนึงเนาะธรรมชาตินะครับอันนี้เขายังไม่สุกเนาะเพราะว่าแบบดำคนละนั้นกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยตุนเฮ็ดเพลอทุกสิ่งเพลอเฮ้ยนี่